สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาวัดนะคะ เอาของมาวัด ถูกเว้นวัดนะคะ วันนี้วันศุกร์ นี่นะคะ แม่รอนนะคะ ให้แบ่ง ปลากรอบมาวัดแล้วก็หมูแผ่นนะคะ <coughs> หมูแผ่น1 กิโลแล้วก็มี ปลากรอบครึ่งกิโลนะคะ เอามาวัดวันนี้นะคะ สาธุ บุญกับแม่รอนด้วยนะคะ เข้าวัดกันไปทำกับข้าวของเจ๊ก็จะมี อันนี้ เขาเรียกอะไร ส้มผัก แล้วก็จะมีไข่ด้วย แล้วก็เข้าไปทำกับข้าวข้าง ในครัวกันค่ะ นี่เด้อป้าถอนก็มาวัดนะคะ นี่ใส่ชุดสวยมา พร้อมกับขนมบอกป้าถอนของเจ้าบอก นี่ซุปหน่อไม้ อันนี้ หมูแผ่น ร้านเจ๊เอง นะคะ ผักนึ่ง มีแมงกีซอน มีดักแด้ มีแหนม มีปลากรอบ ปลาทอด ผักนึ่งไม่มีเด้ยังไม่มีถาดผักนึ่ง กับข้าว
ไม่มีผักนึ่ง
ผักนึ่งยังไม่มา ป้าถอนเอาผักนึ่งมา อันนี้ป่นปลาทูมั้ง นี่แกงปลา ต้มปลาทูสด หน้านี้ก็เลยได้ปลาเนาะน้ำแห้งได้จ้ะ อยากได้กันไก่ มะระขี้นก มะระขี้นกเป็นผักเป็นผลไม้ ขนุน ผักนึ่ง ได้เซอร์หรือยัง
ปลาตะมอก
นี่ตะมอกแกงปลาตะมอกอ๋อตะมอกหามา แกงปลาตะมอก ใส่บวบใส่หน่อไม้ส้ม เป็นตะแซ่บมาก หอมหอมเอาไปตั้งเลยค่ะ
เราได้หลาย
ได้หลายแล้วน้ำแห้ง น้ำแห้งดีสะ
เอาก็ไปมาแกะ
เออคนเอาก็ไปมาแค่ดอก
เอาไปก็มุนฝา
ไปนั่งรถ ทุกคนยังแค่ดอก ไปนั่งเลย โอเคให้ป้าถอนจัด กับข้าววันนี้ สาธุบุญกับแม่รอนด้วยนะคะ สั่ง หมูแผ่นกับปลากรอบลงมาวัดนะคะ ถวายพระ
แล้วก็ นึ่งผักน้
แกงเห็ด ซุปหน่อไม้ โอเค
ไลฟ์สดไลฟ์สด
นี่นะคะ แม่ผู้ใหญ่ มาแกงเขียวหวาน อ่ะเอามาหน่อย
แกงลูกชิ้น
จัดแกงลูกชิ้น เขียวหวานลูกชิ้น
มาไม่ทันเพื่อน
<laughs> งานเยอะ
สายไปเที่ยวหยามามันสิแดด
งานเยอะ งานเยอะ นะคะ ยังไม่ทันได้เจียว เจียวได้แล้วนะ เอาหน่อยแค่ นี่คือบรรยากาศหลังครัว อันนี้คือบรรยากาศหลังครัว ประการแกงอะไรคะ
กำลังแกงหมูใส่บักฟักจ้า
ประการกำลังแกงหมูใส่หมักฟักนะคะ หอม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 หมักฟักหอมหมู
หอมบักฟักหอมจ้า
หมักฟักหอมหมักฟักหอม แม่ครัวเด้อนี่ มาทุกวัน นะคะนี่ เหลือแกงหมักฟักหมักฟัก
แกงฟักใส่หมูจ้า
แกงหมักฟัก ไป แป๊บหนึ่งเหลือแกงหมูใช่ไหมฟักแป๊บหนึ่งจ้ะ นะคะ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ค่ะ สาธุบุญกับทุกคนนะคะ สาธุ สาธุค่ะ